นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ณ บัดนี้ มาถึงกาลสมัย พวกเราท่านทั้งหลายจะได้พากัน ประพฤติปฏิบัติ ฝึกหัดอบรมตน เพื่อหาทางพ้นทุกข์ ไปจุดหมายปลายทางคือนิพพานเป็นที่สุด เหตุฉะนั้น การที่พวกเรา ได้พากัน มีความตั้งใจ ใฝ่ฝันหา พยายามเจริญภาวนา หาวิธีแก้ไข ปลดเปลื้อง ความทุกข์ออกจากจิตใจ เป็นหลักสำคัญของนักปฏิบัติธรรม วันนี้จะนำพวกท่านทั้งหลาย เที่ยวชม วาระดิถีปีเก่า ซึ่งจะถึงปีใหม่ ในวันพรุ่งนี้อรุณขึ้นตามหลักของพระพุทธศาสนา ตามภาษาโลกสากลเขา ก็คือตั้งแต่เที่ยงคืนแล้วไป หนึ่งสองสามนาทีก็เรียกว่าปีใหม่ แต่ทาง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น พระพุทธองค์เอาอรุณขึ้นวันใหม่ จึงจัดว่าเป็นวันใหม่และเป็นปีใหม่ได้ แต่พวกเราท่านทั้งหลาย ควรที่จะน้อมนึกระลึก อดีตที่ผ่านมา จนถึงมาปัจจุบัน ในปัจจุบันที่พวกเราพากันนั่งอยู่นี้ ในแต่ละปีและปีที่ผ่านมานั้น กาลเวลานั้น เป็นไปอย่างรวดเร็วและเป็นไปด้วยง่ายๆ พร้อมกับ ที่พวกเราหายใจเข้าออกอยู่ หายใจเข้า ก็เป็นเวลาหนึ่งหายใจออกก็หมดไปอยู่เรื่อยๆเป็นเวลา หากพวกเรานั้นพากันใช้สติปัญญาพินิจพิจารณา การล่วงเลยที่ผ่านมาเป็นอดีตนั้น เราควรที่จะพากันสำนึกระลึกดูว่า เราพากันเสียสละ ละความชั่ว อะไรบ้าง แต่ละปีละปีที่ผ่านมานั้น เราได้ละความโลภโลภะ อะไรได้บ้าง เราได้ละความโกรธความเกลียด ความเร่าร้อนจิตใจออกจากใจของเราอะไรบ้าง เราได้ละความหลงที่เราหลงมัวเมา อยู่ไม่เข้าใจ ทำให้ตนเองมีความทุกข์ เราได้ละอะไรบ้างที่ผ่านมา ควรที่จะพินิจพิจารณาว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น เป็นของที่อดีตที่ผ่านมาเรื่อยๆถือว่าเป็นของไม่เที่ยงแท้แน่นอนอยู่ ถ้าหากเรามาพิจารณาดูรูปร่างกายของพวกเรานั้น การล่วงเลยมาตามอายุ ตามวันตามเวลา ก็อาจจะพากันมองเห็นได้ว่าเป็นของไม่เที่ยงแท้แน่นอน มาจนถึงพวกเราใหญ่และแก่ขึ้นมาขนาดนี้ เราควรที่จะดูให้ดีให้เข้าใจ ว่าความล่วงเลยและผ่านไปผ่านไปนั้นเป็นของที่หมดกาลหมดเวลาไปเรื่อยๆเราควรสำนึกระลึกดูให้ดีๆก็จะเข้าใจ และว่าความชั่วทั้งหลาย ที่มันเกิดขึ้นกับตนทางกายก็ดี สิ่งเหล่านั้นมันก็ล่วงไปแล้ว ล่วงเลยมาแล้ว เราก็ควรที่จะหาวิธีทิ้งไป ไม่สนใจไม่เกี่ยวข้อง คนทั้งหลายที่เกิดขึ้นมาก็ย่อมมีการทำความชั่วบ้างและทำความดีบ้าง แต่ถ้าหากพวกเรานั้นเข้าใจและเสียสละได้เรียกว่าเสียสละอดีต ที่ผ่านมาเราไม่ควรที่จะนำมา คำนึงถึงเรื่องที่มันแล้วไปแล้ว อะไรทุกอย่างที่มันล่วงเลยไปแล้วเราไม่ควรที่จะนำมาคิด เหมือนรูปร่างกายของพวกเราตั้งแต่เล็กแต่เด็กก็ดีจนมาถึงหนุ่มสาว และจนถึงท่ามกลางคนจนมาถึงเฒ่าถึงแก่ เราไม่ควรระลึกนึกถึงตั้งแต่เราเป็นเด็กเราไม่ควรระลึกนึกถึงว่าเป็นหนุ่มเป็นสาว เราไม่ควรระลึกนึกถึงว่ามันเป็นกลางคน เราไม่ต้องระลึกนึกถึงมันคืนมาไม่ควรที่จะยินดีอยากให้มันกลับคืนมา ให้ใจของเรานั้นไปหลงไหลอยู่ เพราะสิ่งนั้นมันล่วงไปแล้วมันเป็นของไม่เที่ยง พระพุทธองค์อยากให้พวกเรารู้ เราเข้าใจ ในสิ่งเหล่านี้เอง ถ้าหากบุคคลใดมีความเข้าใจอย่างนั้น ความชั่วอันเป็นบาปทั้งหลายที่ตนเองกระทำก็ย่อมละทิ้งได้ ไม่สนใจไม่เกี่ยวข้องใจก็ไม่ต้องวุ่นวายกับเรื่องอย่างนั้น แต่บางบุคคลนั้น เมื่อนั่งเจริญเมตตาภาวนาจิตใจสงบลงไปถึงจิตใต้สำนึก ก็มาระลึกถึงเห็นสิ่งเหล่านั้น จิตใจก็ยังวุ่นวายกับสิ่งเหล่านั้นอยู่ นี่แหละเป็นตัวสำคัญเราควรพากันที่จะปล่อยวางให้ได้ ไม่ต้องไปคำนึงถึงสิ่งเหล่านั้น วันนี้การที่พวกเราจะพูดคุยกันก็เหมือนกันสนทนากันเรื่องอะไรต่างๆสิ่งที่ไม่ดีไม่งาม จะผิดศีลธรรมผิด ทำนองคองธรรมต่างๆนั้นเป็นเรื่องของอดีตไปแล้ว เราควรที่จะละจะปล่อยจะวางไปตามอดีตเสีย ไม่ควรที่จะคำนึงถึงการพูดผิดเถียงถกเถียงกันอะไรและผิดอะไรต่างๆพระพุทธองค์ให้ละให้ปล่อยวางไม่ควรที่จะไปก่อเรื่องราวและไปค้นคั่วสิ่งที่อดีตนั้นคืนมา เราควรพากันละกันปล่อยกันวางไปเสีย มันก็จะไม่พัวพันในสิ่งนั้นจิตใจ สิ่งที่แล้วก็แล้วไป อันนี้พระพุทธองค์อยากให้พวกเรานั้น ได้ละได้ปลงได้ปล่อยได้วางอดีตที่ผ่านมาแล้ว จิตใจจึงไม่เศร้าหมองไม่ขุ่นมัวไม่หลงไหลในอดีต นี่เป็นเรื่องที่พวกเราจะได้พิจารณา ด้วยการพูดจาพูดคุยกันเหมือนบุคคลเคยถกเคยเถียงเคยผิดกันเคยโต้แย้งกันต่างๆเรื่องราวขัดข้องหมองใจด้วยการถกเถียงกัน เราก็ควรละไปเสีย อย่าไปคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วก็แล้วไป เพราะสิ่งนั้นเราเอาคืนมาไม่ได้ นี่บุคคลที่มีความฉลาดมีสติปัญญาก็ย่อมละปล่อยวางได้ไม่เกี่ยวข้อง ก็ทำให้จิตใจของตนนั้นไม่ขุ่นมัวเศร้าหมองอยู่กับสิ่งที่อดีตที่ผ่านมา เหตุฉะนั้นเราควรพิจารณาให้รู้อย่างนี้ แต่ละปีแต่ละปีนั้นผ่านมาทุกปีทุกปีนั้น เราควรที่จะปัดเป่าหาวิธีเสียสละละออกไป เพื่อจะให้จิตใจของเราผ่องใสสะอาดหมดจดขึ้นไปเรื่อยๆ มันนี้จิตใจของพวกเราคิดก็เหมือนกัน ถ้าหากเราคิดไม่ดีไม่งามอะไร เกิดขึ้นต่อซึ่งกันและกันก็ดีหรือจิตหงุดหงิดความเศร้าหมองทั้งหญิงและทั้งชายก็ดีพระภิกษุสามเณรก็เหมือนกัน ถ้ามันยังขัดยังข้องอยู่ภายในจิตใจของตนแต่ละท่านละองค์ก็ดี และอุบาสกอุบาสิกาท่านสาธุชนทั้งหลายนั้นก็ดี มันยังขุ่นยังคิดยังเคืองอยู่ภายในจิตของตน นั่นเป็นของที่เคยคุ้นคิดมาแต่อดีตแล้ว เราไม่ควรที่จะเก็บมาให้มันหมักหมมสะสมอยู่ในดวงจิตดวงใจของเราควรละควรปล่อยไปเสีย เพราะเป็นเรื่องอดีตไปแล้ว อย่ามาทำให้จิตใจของเราเศร้าหมองอย่ามาทำให้จิตใจของเรามีความทุกข์ ความระทมอยู่กับสิ่งเหล่านั้น เพราะใจของพวกเรานั้น มันก็เปลี่ยนแปลงได้ คิดได้ ถ้ามันมีความทุกข์แล้วมันละทุกข์ไป มาคิดสิ่งที่ดีมันก็มีความสุขขึ้นมาได้ เราควรที่จะเข้าใจอย่างนั้น ควรที่จะเข้าใจความหมายควรที่จะเข้าใจในความปรารถนาของพวกเรา พวกเรามีความปรารถนาแต่ความผาสุกและอยู่ในความว่างเปล่าอยู่เป็นอิสระ เราเห็นแล้วว่าเรามีความต้องการอย่างนั้นเราก็ไม่ควรพากันที่จะไปค้นคิดเอาเรื่องอดีตต่างๆเป็นหญิงเป็นชายก็ดีพระภิกษุสามเณรก็ดีควรที่จะละจะปล่อยวางเพราะสิ่งนั้นแล้วแล้วไปแล้ว เธอมาคิดทำไมควรที่จะใช้สติปัญญาตักเตือนจิตใจของตน ให้เข้าใจให้รู้เป็นเรื่องอดีต ถ้าเธอเอามาคิดเรื่องอดีตอยู่เธอก็มีความทุกข์สิ เราควรตักเตือนจิตใจของเราด้วยเป็นผู้มีสติปัญญา ให้มีสิ่งอื่นใดที่จะแก้ไขจิตใจได้เพราะมีแต่สติปัญญาเท่านั้นเป็นครู ที่จะสอนจิตให้รู้ ความจริง ว่าเขามีความทุกข์ เธอไม่อยากทุกข์เธอก็ต้องละต้องปล่อยต้องวางสิเอามาคิดทำไมสิ่งที่มันแล้วไปแล้ว นี่เป็นเรื่องที่พวกเราจะได้พินิจพิจารณา หาวิธีละ เรื่องอดีตที่ผ่านไปแล้ว ส่วนมากแล้วบุคคลทั้งหลายยังไม่ฉลาด ไม่มีสติปัญญา จึงพากันหลงไหลในอดีต สิ่งที่แล้วแล้วไปก็ไม่แล้วในการกระทำต่างๆพูดก็เหมือนกันมันพูดแล้วไปแล้วเพื่อจะแก้ไขใหม่ก็ไม่เอา ก็ไปงม และทมทุกข์กับเรื่องขัดส่องหมองใจต่อกันเอามาคิดมันก็ทุกข์อีก แบบนี้การคิดก็เหมือนกันเกิดคิดไม่ดีไม่งามต่อกันก็ยังเอามาคิดอยู่ทำให้ตนเองนี้มีความทุกข์เกิดขึ้นภายในจิต ในสิ่งเหล่านี้เราควรที่จะพินิจพิจารณาให้รู้แจ้งเห็นจริงเห็นชัด ที่พระพุทธองค์แนะนำสั่งสอนว่าเรื่องอดีตที่ผ่านไปแล้วก็ควรที่จะแล้วแล้วไปเสีย เหมือนบุคคลที่เขาล่วงลับตับตายไปจากพวกเรานี่เอง พวกเหล่านั้นเขาก็ล่วงลับตับไปแล้ว เขาก็ไม่คืนมาหาเราเราก็ควรที่จะเสียสละละไป เรายังมีชีวิตหายใจได้อยู่เราก็ควรที่จะทำคุณงามความดีของตนให้มากขึ้น นี่เป็นสิ่งที่พระพุทธองค์ให้พวกเรานั้นเป็นนักปฏิบัติฝึกหัดตนเองให้รู้จัก ในปัจจุบัน วันนี้พวกเราก็คงจะพากัน รู้เข้าใจแล้วว่าสิ่งทั้งหลายที่เป็นอดีตดังได้กล่าวมานั้น สิ่งใดเป็นสิ่งไม่ดีควรละสิ่งใดเป็นสิ่งดีควรปฏิบัติ เพื่อฝึกหัดตนให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นไป ให้จิตใจของเราได้สบาย พูดถึงเรื่องอนาคต สิ่งที่ยังไม่มาถึง ทุกคนก็คงมีความคำนึงถึงว่าจะเป็นอย่างนั้นจะเป็นอย่างนี้จะทำอย่างนั้นจะทำอย่างนี้ สิ่งนั้นก็ยังไม่มาถึงเพราะมันเป็นนาทีข้างหน้าเป็นชั่วโมงข้างหน้า เป็นวันข้างหน้า ถ้าหากเราคิดว่าเราจะทำอันนั้นทำอันนี้ในอนาคต ถ้าเราคิดอยู่อย่างนั้นจิตใจของเราก็ต้องวุ่นวาย คอยที่จะรอเวลาทำ ก็ทำให้จิตใจของพวกเรานั้นมีภาระไม่สงบอีก แบบนี้ถ้าหากเราพูดก็ดีวันนั้นวันนี้เราจึงจะพูดจะคุยกัน เช่นจะไหว้พระสวดมนต์ก็ดีท่องสาธยายอะไรก็ดี วันนั้นวันนี้เราจึงจะพูดเป็นเรื่องอนาคตคิดเอาไว้ นี่เรื่องคิดเรื่องอ่านก็ดีเรื่องวิธีหาแก้ไขกิเลสออกจากจิตใจของตนก็เหมือนกัน เราไม่คิดจะทำเราไม่คิดจะพูด ในทางที่ดีเราไม่คิดหาวิธีละความชั่วออกจากจิตใจของตน เราว่าปีโน้นปีนี้อนาคตก่อนจึงจะ นั่งภาวนาจึงจะทำความเพียรหาวิธีแก้ไขจิตใจของตน ทุกคนถ้าไปคิดเรื่องอนาคตเช่นนั้นก็ทำให้ตนเองนั้นคอยตั้งแต่อนาคตเสียการเสียเวลา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสสอนว่าเป็นคนประมาทคนอ้างการอ้างเวลา ว่าเมื่อโน้นเมื่อนี้จึงจะทำจึงจะปฏิบัติจึงจะละกิเลส ความโลภความโกรธความหลงออกจากจิตใจของตน ก็เหมือนบุคคลนั่นแหละมีความสกปรกแล้ว เขาคิดว่าวันพรุ่งนี้จึงจะอาบน้ำหรือเมื่อลืน หรือสิบวันหรือเดือนหนึ่งหรือปีหน้าจึงจะอาบน้ำชำระกาย ของเขาเพื่อให้มันสะอาด บุคคลคิดอย่างนั้นมันจะมีความสกปรกหมักหมมอย่างไรเสียเวลาเท่าไหร่ เหมือนบุคคลถ้าหากคิดมีความทุกข์คิดแล้วมันทุกข์อยู่จนเป็นวันเป็นเดือนเป็นปี หลายปีจึงจะหาวิธีแก้ไขทุกข์นั้นออกจากจิตใจของตน ก็เรียกว่าบุคคลประมาท คนรอการรอเวลาเฉยๆการรอการรอเวลานี่เองทำให้บุคคลชักช้าและเสียเวลาเปล่าประโยชน์ ดีไม่ดีแล้วตนเองจะตายไปก่อนไม่ได้ทำคุณงามความดีไม่ได้ละอะไร ไม่ได้ละความชั่วออกจากจิตใจของตน เหมือนบุคคลบางคนนี่แหละ เดี๋ยวนี้ยังหนุ่มยังน้อยก็ไม่ต้องทำเข้าวัดฟังธรรมจำศีลอะไร ให้มันแก่กว่านี้หน่อย เมื่อมันแก่ขึ้นมามีครอบครัวก็ติดครอบครัวแล้วมันเฒ่าแก่ลูกใหญ่หลานใหญ่ก่อน ถึงกาลเวลาก็จึงจะเข้าไปเข้าวัดฟังธรรมจำศีลเจริญภาวนา นี่ก็เรียกว่าคนอ้างอนาคต คิดถึงอนาคต เอาไปเอามาบางบุคคลก็เลยตายไปก่อน ไม่ได้ทำคุณงามความดีอะไร ไม่ได้ชำระสะสางกายวาจาใจของตนเอง ไม่ได้ทำคุณงามความดีทางกายทางวาจาทางจิตใจอะไร ท่านล่วงลับดับตายไปก่อน นี่คนอ้างอนาคตคนคิดถึงอนาคต พระพุทธองค์ตรัสสอนว่าเป็นคนประมาท ประมาทในชีวิตของตนก็เลยเสียผลเสียประโยชน์ที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ควรที่จะได้ สร้างสมอบรมบารมีให้แก่กล้า ก็เลยไม่ได้อะไรเสียเปล่าประโยชน์ในภพชาตินั้นไป พวกเราท่านทั้งหลายพิจารณาดูก็จะรู้อย่างนี้ พระพุทธองค์นั้นสอนให้ปัจจุบันธรรม สอนให้พวกเรานั้นประพฤติปฏิบัติอยู่ในปัจจุบันธรรม ไม่ให้สอนไม่ได้สอนเรื่องอดีตเรื่องอนาคต ไม่ให้คอยเรื่องอย่างนั้น ไม่ให้ค้นของเก่ามาเรื่องอดีตไม่ให้คิดคำนึงถึงอนาคต ให้คิดพิจารณาอยู่ในปัจจุบันนี้ เดี๋ยวนี้อายุของเราก็ ล่วงเลยไปทุกวันทุกเวลาทุกนาที ทุกลมหายใจเข้าออกความแปรปรวนไปอยู่ตลอดร่างกายก็ดีเป็นของไม่เที่ยง ความทุกข์ที่จะเกิดขึ้นในสภางร่างกายของพวกเราก็อยู่ตลอดทุกเวลา ความแสดงถึงความจริงเป็นอนัตตาและเป็นสัจธรรมนี้ ก็เป็นไปตลอดไม่ได้ฟังคำสั่งสอนของใครไปทุกวันทุกเวลาทุกนาที เหตุฉะนั้นกาลเวลาจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ ไม่ไม่รอคอยพวกเราแล้ว รูปร่างกายของพวกเราก็ไม่รอคอยเรา มันเฒ่ามันแก่สลุดทรุดโทรมไปเรื่อยๆอยู่ตลอดไม่รอคอยใครทั้งนั้น เรียกว่าเราด่วนเข้าไปทุกวันทุกวันเหมือนกับ นายโคบาล ไล่โคไปกินหญ้าในป่า ที่เขาเคยไปเลี้ยงโค โคเดินไปตลอดตลอดมันก็เดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็ใกล้เข้าป่าหญ้าป่าที่โคจะไปอยู่ไปกิน ฉันใดก็ดีชีวิตของพวกเราก็เหมือนกัน เราอย่าไปคิดปีเก่าปีใหม่อะไรเลย เนี่ยมันล่วงไปแล้วก็แล้วไปเราสมมุติเฉยๆนะปีเก่าเป็นอย่างนั้นปีใหม่เป็นอย่างนี้ ปีเก่าแล้วไปแล้วปีใหม่จึงจะทำความดีอย่าไปคิดแต่พุทธองค์ให้พินิจพิจารณาในปัจจุบันธรรม เดี๋ยวนี้เราทำความดีไหม กายของเราประพฤติปฏิบัติความดีไหม เดี๋ยวนี้เราพูดเราคุยกันเวลาสนทนากันพูดมีคุณธรรมมีธรรมธรรมฉากัสสาสนทนาธรรมกันไหม พูดสิ่งที่มีผลมีประโยชน์ไหม ในปัจจุบันนี้ มองเข้าไปดูดีๆในความคิดของตนนั้น ว่าเราคิดดีไหมหรือเราคิดไม่ดี เราคิดมีความสุขหรือมีความทุกข์ในปัจจุบันนี้ความคิดของตน นี้พระพุทธองค์ตรัสสั่งสอนให้เอาปัจจุบันธรรมอย่างนี้ เราควรที่จะมองดูดีๆมองซ้ายแลขวาว่าตนเองนี่ยืนเดินนั่งนอนอยู่ทำความดีบ้างไหม ในการอริยบททั้งสี่นี้ วันนี้เวลาเราพูดคุยกันก็ดีแล้วพูดสิ่งที่เป็นคุณผลเป็นประโยชน์ อันจะนำความสุขมาทั้งตนและบุคคลอื่นในสังคมทั่วไปเพื่อความรุ่งเรืองเจริญขึ้นไปบ้างไหม ก็มาดูการพูดคุยกันของตนในปัจจุบันนี้เอง อย่างนี้เราคิดในจิตในใจของเราในปัจจุบันส่องดูอยู่ทุกอริยบท เว้นจากทำงานอันอื่น ทำงานอื่นวางงานอื่นก็มาดูจิตใจของตนในปัจจุบันนี่แหละ ถ้ามันคิดไม่ดีก็จะได้แก้ไขมันเดี๋ยวนี้แหละ ถ้ามันคิดดีก็จะรู้มันอยู่ในปัจจุบันนี่แหละ ถ้าเราละอะไรได้มันเกิดขึ้นมามีความทุกข์ละทุกข์นี้ได้พิจารณาวิธีไหน อยู่ในปัจจุบันนี้ถ้ามันยังละไม่ได้มันยังยึดมั่นถือมั่นมันมีความทุกข์ วุ่นวายเศร้าหมองอยู่เราก็มองดูมันแก้ไขอยู่ในปัจจุบันนี้ เพราะมันมีเหตุเกิดขึ้นแล้วในปัจจุบันนี้ เราก็ระงับดับทุกข์ในปัจจุบันนี้ที่มันเกิดขึ้นในจิตใจของพวกเรา เพื่อจะให้มันตกไปหรือมันปล่อยมันวาง ออกจากจิตใจของพวกเราถ้าพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือจิตใจของเราจะยอมรับจะวางสิ่งนั้น ถ้าจิตใจของเราไม่วางไม่ปล่อยไม่วางยึดมั่นถือมั่นอยู่ ควรที่จะ พยายามหาวิธีแก้ไข พยายามภาคเพียรอยู่ หาวิธีปลดเปลื้องสิ่งนั้นพยายามแนะนำสั่งสอนจิตใจให้รู้โทษสิ่งที่เขายึดมั่นถือมั่นนั้น นี่เป็นเรื่องที่พวกเราจะปฏิบัติในปัจจุบัน เพราะเราทำงานภายใน งานฝึกฝนอบรมจิตใจงานชำระกิเลสออกจากจิตใจ เป็นงานภายในไม่ใช่งานภายนอก งานบุคคลที่มีสติปัญญาละเอียดสุขุม รอบคอบที่จะพิจารณาตักเตือนจิตใจของตน ไม่มีคนอื่นใดที่จะมาตักเตือน มาหาวิธีแก้ไข และไม่มีใครจะปลดเปลื้องจิตใจของเรา ออกจากกิเลสได้ เฉพาะตนเองเท่านั้นที่จะแก้ไขเอง เหมือนพวกเรามีความทุกข์ เราจะหยุดไม่ให้จิตของเราคิดทุกข์ก็ต้องเรื่องของเรานั้นเป็นคนหยุดเอง หยุดคิดมันจึงจะไม่ทุกข์เกิดขึ้น นี่เป็นเรื่องเฉพาะตน ส่วนผู้ที่แนะนำสั่งสอน เช่นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เหมือนกันพระพุทธองค์ เทศนาแนะนำสั่งสอนตักเตือน เท่านั้น เมื่อพุทธองค์เทศนาสั่งสอนตักเตือนสาวกสาวิกาทั้งหลายแล้ว พวกสาวกสาวิกาทั้งหลายก็ต้องพากันไปปฏิบัติละเอาเอง งั้นในปัจจุบันนี้ครูบาอาจารย์ก็เหมือนกัน แนะนำสั่งสอนให้พยายามทำความดีพูดดีคิดดี อะไรไม่ดีก็หาแต่วิธีจะละจะปล่อยจะวางทิ้งหมดเพราะทุกคนไม่พึงปรารถนา ก็เป็นหน้าที่ของตนเองทั้งนั้น นี่แหละเป็นเรื่องที่สำคัญ ที่พวกเราควรที่จะพากันพินิจพิจารณาในปัจจุบันอยู่ตลอด ถ้าหากเราเผลอสติแล้วไปพูดคุยเรื่องอื่นเสียหรือคิดเรื่องอื่นอย่างนี้ โอ้เราก็ควรที่จะรู้ว่าตนเองนี้ เสียเวลาไปอีกแล้ว เราก็ตั้งหลักใหม่ ใช้สติปัญญามาดูจิตใจของตนเองใหม่ นำมาคิดคำนึงถึง สิ่งที่แล้วไปนั้นเผลอสติ ก็ปล่อยมันไปเสีย เราก็ตั้งหลักใหม่ เพื่อจะแก้ไขจิตใจของตน นี่จึงเรียกว่าบุคคลนั้นปฏิบัติตนในปัจจุบันธรรม ความเชื่อมั่นในคำสอนของพระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ในปัจจุบันธรรม เหตุเกิดขึ้นในปัจจุบันในที่นี้ เราก็ควรที่จะหาวิธีสงบระงับในที่นี้ ไฟไหม้ขึ้นมาในใจของพวกเรา เราก็ควรที่จะหาน้ำมาดับ น้ำที่จะดับไฟไหม้ในจิตใจของพวกเราก็คือน้ำธรรมคำสอนของพระพุทธองค์นั่นเอง น้อมธรรมะมาพิจารณา หาวิธีละความชั่วออกจากจิตใจของตนเอง จึงเป็นสิ่งที่พวกเราจะทำกัน ในปัจจุบันกันทั้งนั้น วันนี้ธรรมะ ส่งปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ก็ขอให้ทุกท่านภิกษุสามเณรก็ดี และอุบาสกอุบาสิกาท่านสาธุชนทั้งหลาย ควรแล้วที่พวกเราจะตั้งสติปัญญาพินิจพิจารณาตรวจตาดูตนเอง ปีเก่าล่วงไปแล้วก็ขอให้ถึงปีใหม่ให้ตั้งใจ สร้างสมอบรมคุณงามความดีให้เกิดให้มีขึ้นแก่ตน เพื่อผลจะได้รับความเจริญรุ่งเรืองและความผาสุก ไปในอนาคต เพื่อให้ชีวิตของเรานั้น เป็นสิริมงคล สมกับได้มาเกิดเป็นมนุษย์เป็นผู้โชคดีได้พบพระพุทธศาสนาแล้ว ศาสนธรรมคำสอนของพระพุทธองค์นั้นหนึ่งไม่มีสอง พระพุทธองค์ตรัสไว้อย่างไร ก็เป็นไปอย่างนั้น เราเชื่อมั่น เหตุฉะนั้นก็ขอฝากธรรมะนี้เป็นพรปีใหม่ ขออำนวยอวยพร ของคุณพระศรีรัตนตรัยคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ทรงตรัสเทศนาเอาไว้ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ และพระอริยสงฆ์สาวกขีณาสพทั้งหลาย พูด ได้รู้แจ้งเห็นธรรมนำตนเองให้พ้นทุกข์ไปแล้วนั้น จงมาปกป้องคุ้มครองอภิบาลรักษาจงดลบันดาลให้ทุกท่าน ได้เป็นผู้มีดวงตาเห็นธรรม นำกิเลสออกจากจิตใจ ให้ได้จิตใจผ่องใสบริสุทธิ์แช่มชื่นเบิกบาน ให้รับซึ่งพุทโธคือความแช่มชื่นเบิกบานตามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยทั่วกันแต่นี้ต่อไปก็ขอให้ทุกท่าน ทำความสงบ จนถึงเวลาจึงค่อยคลายออกจากสมาธิ